ก้มกราบองค์พระพุทธา
เป็นคุณูปการต่อวัดสองคอนนะครับ
เม ตตา แผ่ลงมาสู่ห้อง
ท่านก็สร้างอุโบสถหลังนี้นะครับ
ดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา
อยู่ที่ด้านนอกได้นะครับนะฉะนั้น
วิมุต ติธรรม
จึงถือว่ามวล
เป็นสิ่ง
นะครับนะได้สวดผูกสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็นะ
เลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดา
พระพรหมวชิรนายกนะครับ
นำพาสู่
นะ เราก็
ที่ปรึกษาภาคสิบเอ็ดเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
พระนิพพาน สติระลึกรู
นะครับ นะได้รับพร
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
้
กุศลส่งไปถึงเราอุทิศให้กับ
สู่ดวงปัญญาญาณ
นะบรรพชนหรืออุทิศ
พิจารณาสังขาร
นะตั้งจิตอธิษฐาน นะครับบุญกุศลนั้นไปให้ไปถึง
โมมานสลายคลายคลอ
นะทุกท่านนะครับนะที่เราตั้งจิตตั้งใจ นะครับนะในการที่จะสร้าง
เป็นพระธรรมมหา
นะครับบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับบุญลูกนิมิตนั้นถือว่า
เมตตา เลิศค่า
จะมีธรรมเนียมนะครับนะหรือประเพณี
ศาสดาท่านสอ
นะครับจะมีธรรมเนียมนะครับนะหรือว่าประเพณี
น ดับปฏิฆะตัณหา
ว่าเมื่อมีการตัดหวายเนี่ย
นิว
นะชาวบ้านก็จะเป็นห่วงหลวงพ่อเจ้าวาด
รณ์ เป็นพรให้
ก็จะไม่ให้หลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยอยู่วัดว่าอย่างนั้น
จิตใจ คิดแต่ทางดี
นะแต่ว่าก็อันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ธรรมเนียมของแต่ละถิ่นแต่ละที่นะครับนะผม
เจริญวิมุตติ จนอวิชชาริบหรี่
ครั้งหนึ่งนะครับนะที่จังหวัดกำแพงเพชรนี่นะครับก็
ตัวตนขันธ์ห้าไม่มี จิตนี
ท่านพระอาจารย์เข็มเพชรนะพระนักเทศน์ชื่อดัง
้มีแต่พุทธา ความยินดี
นะครับ
ยินร้า
นะพระครูโกชัยคุปนะครับนะ
ย สิ้นไปจากดวงจิตข้า
ท่านก็
รับเพียงกระแสเมตตากิเลสตัณหา
ครับในขณะนี้นะครับนะพระเดชพระคุณ
สิ้นไป
นะครับพระธรรมเจดีย์
พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอ
นะเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดได้เมตตานะครับนะเดินทาง
น เสมือนเป็นพรชโลมจิตใจ
มาถึงยังอุโบสถของ นาวัดสองคอนเป็นที่เรียบร้อยเกล้าขอถวายการต้อนรับ
ธรรมะที่ท่านสอนมีค่าล้น
นะขอพระคุณท่านได้ นะเข้ายังด้านในอุโบสถที่รับรองด้วยความเคารพขอรับกับผม
สอนให้ทุกคนรู้จักอภัย เมตตาต่อกัน
พระพรหมวชิรนายก
แบ่งปัน
ที่ปรึกษาภาคสิบเอ็ดวัดนารายณ์มหาราช
น้ำใจ ไม่มี
แล้วก็ขอ
นครราชสี
อนุญาต
สิ่ง
มา
เรียนเชิญนะ
ใด
เดินทางมาถึง
ครับท่าน
ที
แล้วนะครับ
ประธานอำนาจ
่จะชนะความดี
นะครับแล้วก็ นะครูทองเจือนะครับได้ถวาย ปัจจัยแด่พระเดชพระคุณท่านนะครับ นับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับที่พระเดชพระคุณได้ นำเมตตานะครับนะเดินทางมานะครับนะยังภายในอุโบสถของนาวัด สองคอนแห่งนี้นะครับนะซึ่งถือว่านะเป็นวัดที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับนะนะบ้านนอกนะครับนะแต่ว่าพระเดชพระคุณได้ให้ความเมตตาเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว
องค์พระพุทธา นำพา เวในข้ามพ้นสงสาร ให้จิตละอุปทานความยึดมั่น ตัวกูของกูไม่มี จิตไม่เกิดอกุศล มีแต่พระธรรมล้นปลีจิตใจเหมือนแก้วมณีด้วยบารมีองค์พระพุทธาไม
ครับ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ก็
่มีความทุกข์แค้น
ได้กล่าว
เห็นธรรมคือสุญญตา
ถวายความเคารพ
พระธรรมองค์ศาสดา
แด่พระเดชพระคุณท่าน
นำพา ให้พ้นทุกข์ใจ
ในขณะนี้พระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรนายกนะครับได้เมตตาเดินทาง นะครับนาเข้าสู่ทางด้านนาในอุโบสถนะครับนาเป็นที่เรียบร้อยพระเดชพระคุณได้เมตตาเป็นเจ้าภาพตัดหวาย นะครับนาลูกนิมิตลูกทิศอาคเนย์ กับในโอกาสนี้กล่าว
ท่านที่มีส่วนไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าไปสู่ทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทิน
กราบนิมนต์พระเดชพระคุณได้ให้พรนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ได้เริ่ม ตัดหวายนะครับโดยเริ่มจากที่บุรพา มีไหมครับเจ้าภาพสามพันเจ้าภาพห้าพันมาเลยครับนะครับมาเชิญครับมาเลยครับมาเลย นะ ครับเอามาครับเชิญครับ ที่มาใหม่นะครับเจ้าภาพที่มาใหม่เชิญนะครับ เชิญครับเจ้าภาพที่มาใหม่มีไหมครับ ครบนะอ่ะนะ คุณสายใจเชิญครับ
ได้ได้ วันไหน
คุณใส่ใจ ครับ นะคุณใส่ใจเชิญครับคุณใส่ใจครับ เชิญครับเชิญคุณใส่ใจเชิญ ตัดขาดเลยครับ ครับผม แรงๆฮะ อาสาธุนะครับคุณ ชัยนวัฒน์ครับคุณชัยนวัฒน์คุณพิวัฒน์นะครับ เชิญครับ คุณชัยนวัฒน์คุณพิวัฒน์เชิญครับ อ๋อมีสองลูก เชิญครับ ครับ แรงๆครับแรงๆ เข้าครับเล็งดีๆ ใช่ใช่ยังไม่ขาดยังไม่ขาด เอาไหม เออสาธุนะเออคุณเอ่อร้อยตำรวจเอกสมบัติครับคุณนิตยาครับเชิญครับ
ถ้าตัดจริงก็มีนะฮะแต่ถ้าจะเอาสั่งได้นะฮะ
ร้อยตำรวจเอกสมบัตินิตยาเชิญครับ คุณ นิตตลาดใหม่ชลบุรีเชิญครับ
ขอพี่
คุณบอย คุณหน่อยเชิญครับ
ได้เดี๋ยวผมจะหา
คุณบอยคุณหน่อยเชิญครับ
แต่ว่าคันที่ว่ามันยาก
ครับ คุณบอยคุณหน่อยเชิญครับคุณบอยคุณหน่อยเชิญครับ ครับ ทีละเล่มทีละเล่มใจเย็นทีละเล่มครับทีละเล่ม
ถ้าถ้าตัดจริง
เชิญครับเชิญครับ เต็มเต็มแรงจับแน่นๆครับสาธุนะ ไม่มีแล้วนะครับมีมาเชิญครับเชิญมาเชิญมาเชิญคุณพิชา นะ เดี๋ยวคุณเจี๊ยบคุณโน้ตกับสุดท้าย โอเค มาเชิญครับ อ่าเชิญครับ ใช่ครับ เต็มแรงนะครับ สาธุมาเชิญมาครับ นะ คุณเจี๊ยบคุณโน้ตรอก่อนนะ ครับเลยครับ นะครับ เชิญครับ
เดี๋ยวไปในเพจผมได้ครับสูงเนินบ้านฉันตอนในเพจได้
ตัวปาก
ตอนในเพจได้สูงเนินบ้านฉันถ่ายรูปภาพ
ครับ อาอีกมาเชิญครับเชิญมาเลย
ชัดชัดในเพจผมชัดอยู่ ในเพจสูงเนินบ้านฉันได้ สูงเนินบ้านฉัน
เจ็ดสิบเอาเชิญครับอีก
เข้าไปกดเลยก็ได้กดไว้
สองสองเจ้าภาพสองเจ้าภาพใหญ่ มีเจ้าภาพไหมครับ มีเจ้าภาพไหม เออ จับพ่อได้ไหมครับ เชิญเจ้าภาพนะครับคุณนกเชิญเลยครับคุณนกคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบคุณนกครับนะอันนี้ อันนี้ เดี๋ยวเชิญเชิญคุณเจี๊ยบนะครับคุณเจี๊ยบกับคุณนกครับนะห้าเสร็จนะทั้งหมดแล้วครับ ใส่ให้เต็มที่เลยครับ นะ สาธุตัดได้ขาดตัดได้ขาดตัดได้ขาดตัดได้สุกัญญาเชิญจ้ะนะ
เราเราเราย้ายไปมุมนู้นแล้วนะ
ทั้งทั้งหมดเลยเหรอไม่ไม่อันนี้อันนี้เออมีดมีดมีดเก้านิ้ว
มาใหม่ อ๋ออ๋อ
นะ นะคุณสุกัญญา สาธุเชิญครับคุณคุณหลอดคุณวินัยคุณเปลี่ยนคุณทวีนะครับนะ นะลองเชียน นะครับคุณ สาธุเอามาครับเชิญครับที่ คุณยายมาครับคุณยายมา อะไรครับ
ลงไปประธานใหญ่ตัดอ่ะ
อะไร เอามา เดี๋ยว เชิญครับเชิญครับ อะไร พ่อครับหนึ่ง สองสาม นะครับ ถามน้ำมนต์ครับพ่อครับ
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ พระพรหมวชิรนายก ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด เจ้าวาดวัดนารายณ์มหาราช เมตตาเป็นเจ้าภาพ ลูกนิมิตนะครับ
ใหญ่เลยครับ สาธุเจ้าหน้าที่ได้เชิญหวายนะครับที่อยู่ด้านหน้าอุโบสถ
สมบัติ
เอามา
อำนาจอะ
เชิญจ้ะนะ
อำนาจอะตัดตัดเลย
เอามามาเออเอามานะ ใครอีกนะ
พี่ อำนาจอะตัดเลยชื่อคนแรกอะ
นะ เอาตัดเลยครับ เออ ดีดี จารุวรรณมาอย่าง จารุวรรณและครอบครัวคุณสุเนศนะครับคุณรักซ้อนตัดแล้ว คุณกนกรัตน์คุณสมหมายคุณชำนาญ นะครับคุณลุงนภาตัดเลยขาดนะ คุณวงเดือนคุณพงษ์นะ นะคุณจำเนียนมาเลยนะ คุณหมอสายยน เชิญครับ อ่ะสาธุ โอ้สาธุหมดยัง นะอ้าว หมดยังครับนี่เสริมหมดยังคุณหมอเชิญครับเชิญครับหมอเชิญครับนะเชิญครับ คุณหมอสายยนครับเชิญครับนะเจ้าภาพ นะครับเชิญครับเชิญเลยครับ คุณชำนาญใช่ไหม คุณชำนาญคุณลุงนภากรีสูงเนิน อ้าวมาตัดเลยจ้ะนะสาธุนะ
พระพรหมวชิรนายก
อืม นะครับคุณลุงเดือนมาอย่างคุณพงษ์คุณจำเนียนเกสูงเนิน ตัดแล้วนะคุณสมหมายคุณกนกรัตน์ตัดแล้วนะพ่อหนองของคุณแสงจันทร์คุณหาดตัดแล้วนะ เอาเชิญครับเชิญเชิญ
ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง
นะสาธุ
หลวงพ่อใหญ่เมืองโคราช
นะ หมดยังยังมีใครเหลืออีกไหมนะ เจ้าภาพใหญ่แล้วนะ เจ้าภาพใหญ่นะครับนะเดี๋ยวทิศขอระดีนะครับนะคุณเอ่อชัยขอโทษคุณชัยนวัฒน์การจนสุขสกุลนะครับนะคุณทิติวัฒน์
พระเดชพระคุณท่าน
รุจิชัยธนกฤษนะครับเชิญครับ
พระพรหมวชิรนายก
ตรงด้านนี้ลูกหนึ่งนะครับ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเจ้าอาวาสวัดนารายณ์มหาราชนะครับ
เอาโอเคครับ สาธุสาธุนะเอ่อคุณประสิทธิ์คุณสุดใจ
เมตตา กับพี่น้องชาว
เชิญครับคุณประสิทธิ์คุณสุดใจมาอย่าง
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
นะเชิญครับคุณประสิทธิ์คุณสุดใจและครอบครัวนะครับนะคุณชื่น นะก็วันนี้เจ้าภาพเดียวกันไหมเนี่ยคุณชื่นคุณบรรยงเนี่ยเจ้าภาพเดียวกันไหม เจ้าภาพเดียวกันเอาสาธุสาธุจ้า
ถ่ายรูปแล้ว นะฮะ ตีนะ
นะ
ส่งหลวงปู่ผม
สาธุชื่นใจนะครับนะหมดหรือยังเออท่านเจ้าของโรงงานรีไซเคิลมาไหม นะ ไม่มาตัดตกนะทีเนี้ย คุณเทียมใจคุณ คุณปรีชา คุณปรีชาคุณวันทยา โอเคนะครับสาธุนะท่านผู้ใหญ่สมชัยครับจะมาตัดคนเดียวหรือ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้อีกเดี๋ยวนั่งนั่ง เดี๋ยวเดี๋ยว นะ เดี๋ยวเออ
พิธีตัดหวายลูกนิมิตนะครับลูกเอกที่วัดสองคร ตำบลหนองปลาใกล้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระธรรมเจดีย์ เจ้าคณะภาคสิบเอ็ด ประธานฝ่ายฆราวาสพ่ออำนาจทองประยูร
ขออนุญาต
คุณพ่ออำนาจทองประยูรคุณแม่ทองเจือทองประยูรนะครับประธาน ฝ่ายฆราวาสประธานอุปถัมภ์ผู้ มีคุณูปการต่อวัดสองครนะครับ ท่านก็สร้างอุโบสถหลังนี้นะครับ สิบสี่ล้านบาท พิธีตัดหวายลูกนิมิตนะครับลูกเอกที่วัดสองคร ตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระธรรมเจดีย์ เจ้าคณะภาคสิบเอ็ด ประธานฝ่ายฆราวาสพ่อ อำนาจทองประยูร
ขออนุญาต
คุณพ่ออำนาจทองประยูรคุณแม่ทองเจือทองประยูรนะครับประธาน ฝ่ายฆราวาสประธานอุปถัมภ์ผู้ มีคุณูปการต่อวัดสองครนะครับ ท่านก็สร้างอุโบสถหลังนี้นะครับ สิบสี่ล้านบาท